สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
พี่เบนครับ ร้านกำไรคนกรุงเปิดให้บริการความอร่อยราคาถูกกันตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
ก็ร้านเปิดประมาณสัก เก้าโมงครึ่ง ครับเก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่ง คือธรรมดาจริงๆแล้วมันจะเก้าโมงแต่ว่าผมจะเลทประมาณเก้าโมงครึ่งคือทุกอย่างบางทีบางวันของมาส่งช้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเก้าโมงครึ่งครับ ก็คือช่วงบ่ายประมาณคือไม่แน่ไม่นอนแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยปิดสี่โมงแต่ทุกวันนี้ถ้าคือของหมดก็ปิดเลย ครับบางบางวันก็บ่ายสองหมดก็ปิดแล้ว
ลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านกำไรคนกรุงเป็นคนกลุ่มไหนครับพี่เบน
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น วัยรุ่นกับ ร้านผมจะสุดโต่งคือวัยรุ่นกับคนแก่
ไม่มีตรงกลางเลยเหรอพี่
ไม่มีคือกลางๆเนี่ยมีครับแต่น้อยส่วนใหญ่วัยรุ่นก็คือมากิน เด็กนักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็คนแก่ที่แบบนึกถึงอดีตอยากกินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทก็จะมาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยครับเยอะเยอะ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่คิดถึงก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทก็มารำลึกความหลังกันได้ที่ร้านกำไรคนกรุงนะครับ พี่เบนครับมีลูกค้าเคยชมเราบ้างหรือเปล่า
ส่วนใหญ่จะว่ามากกว่าครับ จะว่าว่าแบบว่าทำไมใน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 ที่เขาเห็นเนี่ย มันสวยมันดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็คือเราก็ต้องอธิบายว่ามันเป็นการทำเพื่อถ่ายแต่ทำจริงเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านั้นนั้นหน่อยนึงก็คือมันก็ต้องเฟกอะพูดตรงๆว่าเพื่อถ่ายแต่แต่เวลาขายจริงเนี่ยแล้วเวลากินกันจริงๆเนี่ยยังไงก็อิ่มเพราะว่าห้าชามก็ต้องอิ่มยี่สิบห้าบาทซึ่งข้างนอกยี่สิบห้าบาทถัวเฉลี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วที่นี่ละที่ร้านที่ร้านเนี่ยคือของทุกอย่างของทุกอย่างเนี่ยถ้าถ้าบางคนเขาบ่นว่าแพงเนี่ย ต้องคิดเอาว่ามาม่าเดี๋ยวนี้ห่อเท่าไหร่ต้องไปใส่น้ำร้อน <laughs> แต่ของเรานี่คือก๋วยเตี๋ยวมีมีเนื้อหมูให้อะไรให้บางทีคนเขาก็โอเครับได้ครับ
ผมบอกให้ก็ได้ครับพี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้เนี่ยซองหกบาทนี่ยังไม่ได้คิดค่าเติมน้ำร้อนเลยนะครับหมูก็ไม่มีผักก็ไม่มีมีแต่เส้นล้วนๆแถมซองเดียวนี่ก็กินไม่อิ่มด้วยยังไงซะก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทของร้านพี่นี่ก็ถูกกว่าเยอะครับ มีลูกค้าไกลๆเนี่ยแวะเวียนมาที่ร้านพี่บ้างไหมครับ
ก็ไกลสุดก็ มีครับมีมีตอนที่ออกโทรทัศน์ จะมีไกลไกลๆเลยก็มีแบบจากเชียงใหม่อะไรเงี้ย มากินโดยเฉพาะเลยนะ อันนั้นเคยเจอเคยเจอแต่ก็ไม่รู้เขาพูดจริงหรือเปล่านะแต่เขาบอกเขามากินโดยเฉพาะเลยเขามาเชียงใหม่เพราะว่าเขาคือเขาที่เชียงใหม่เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาท เขาก็เลยมาดูห้าบาทกรุงเทพด้วยมันพอกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาพอดีเขาจะมากรุงเทพเขาก็เลยมาที่ร้านเราเลย ก็มีครับ
มาจากเชียงใหม่เลยเหรอครับอะไรจะลงทุนมากินขนาดนั้นเนี่ย ลูกค้าที่มากินส่วนใหญ่เนี่ยพูดถึงเรายังไงบ้างครับพี่
ก็ ส่วนใหญ่เป็นคำชมซะมากแต่ว่าจะหวังให้ให้ให้ชมทั้งหมดคงไม่มีครับแต่ว่าแต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้วเป็นคำชมซะมากแล้วส่วนใหญ่จะเห็นใจแล้วรู้สึกว่ามีของถูกของดีอะไรเงี้ยในกรุงเทพเขาก็ก็โอเคครับผมก็ก็มีกำลังใจ
โอเอซิสกลางกรุงแม่พี่เบนคำพูดนี่เท่มากๆ
อ๋อสั่งสองค่ะแต่ว่าว่าจะสั่งอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่เกรงใจเพื่อนอร่อยอร่อยแล้วได้เยอะหมูก็ได้เยอะรสชาติก็รสชาติก็ดีบรรยากาศดีอืมก็เพิ่งมาได้สองสามครั้งค่ะ อายเขาอย่าไปบอกเลยความจริงนะ <laughs> หกเจ็ดหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้อนรับดีบรรยากาศดีคือแบบแล้วก็รสชาติดีสะอาดอืมการบริการดีค่ะ
สุดยอด
เคสประทับใจมันเยอะมากครับมันเยอะมากและอย่างหนึ่งที่ร้านผมเนี่ยคือผมจะพูดตลอดเลยนะว่าที่ร้านเนี่ยถ้าสมมติคนมาขอผมกินนะไม่มีเงินผมให้กิน ที่ร้านอื่นเขาไล่แต่ร้านผมให้กินเพราะวันหนึ่งที่ผมไม่เคยมีเงินเวลาที่ผมไม่มีเงินเนี่ยผมไม่รู้จะไปขอใครเขากินผมรู้สึกว่าเขาขอกินดีกว่าเขามาขโมย ที่ร้านนี่ก็คือถ้าคนไม่มีแล้วขอกินผมให้เลยนะ อย่าลืมเด็กนักเรียนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยจะประจำก็คือมากินน้ำขงน้ำแข็งอะไรก็ให้กินฟรีหมด แล้วถ้ามานั่งกินแล้วบอกไม่มีตังค์จ่ายก็วันหน้าค่อยมาจ่ายก็ได้อะไรเงี้ย คือผม รู้สึกทำธุรกิจอย่างเงี้ยผมว่ามีความสุขตรงที่แบบไม่ต้องมาคิดอะไรมากครับบางทีแบบ ได้พึ่งพาอาศัยกัน เพราะว่าคนไทยสมัยก่อนทำธุรกิจอ่ะก็จะอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีไง สมัยก่อนเออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยววันหน้าค่อยมาจ่ายอะไรเงี้ย ซึ่งผมยังทำอยู่ ผมยังถือว่าเรายังเป็นโอเอซิสเล็กๆ เหลืออยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ย ก็มีความสุขดีครับ
พี่เบนครับลูกค้าเคยบ่นบ้างหรือเปล่าว่าร้านพี่เนี่ยเข้ามาลำบากเหลือเกิน
บ่นครับ ก็คือหนึ่งมันจะไม่มีที่จอด ไม่มีที่จอดรถ ก็คือทางแคบอะไรเงี้ย แฟนแฟน นะครับ จากก๋วยเตี๋ยวห้าบาทนะคันเนี้ย
เขาบ่นว่าไม่มีที่จอดรถแต่ก็เข้ามา
ใช่ ก็คือเข้ามาครับ ก็คือที่ร้านเนี่ย ถ้าใครจะเข้ามาเนี่ย ก็คือต้องจอดตั้งแต่ปากซอย แล้วค่อยเดินเข้ามาจะง่ายที่สุด เพราะว่าถ้าเข้ามาเลยไม่มีที่จอด ครับ ที่จอดจะแคบ แต่ก็มีโครงการว่าปีหน้าเราอาจจะ ไปทำที่อื่น ที่ที่แบบริมถนนอะไรเงี้ย ก็หาที่ที่แบบค่าเช่าไม่โหดนะ ก็คงจะทำทำต่อครับ
ผมหนับหนุนเลยครับพี่ร้านดีๆแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ทำต่อเสียดายแย่ ความสุขทุกวันนี้ของพี่เบนอยู่ตรงไหนครับ
ความสุขเหรอผมผมรู้สึกว่า ผมได้ ได้ทำอะไรเพื่อสังคม ได้เดินตามแนวทางของในหลวงเศรษฐกิจพอเพียง แล้วผมได้ทำมันเป็นรูปธรรมเพื่อให้คนอื่นได้ทำต่อๆไป แล้วผมมีความสุขตรงเนี้ยตรงที่ได้เป็นผู้ให้ ถึงจะไม่มากมายแต่ก็ก็มีความสุขกับตรงเนี้ยครับ
ผมเชื่อแล้วล่ะครับพี่เบนว่าการเป็นผู้ให้ที่จะเป็นผู้ให้จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีความสุขมากอย่างแน่นอนไม่งั้นพี่ไม่สามารถทำมาได้ถึงตอนนี้หรอกครับ เอาเลยครับพี่เบนบอกคุณผู้ชมที่น่ารักของผมหน่อยครับว่าจะมาร้านกำไรคนกรุงเนี่ยต้องมายังไง
ก็คือร้านกำไรคนกรุงครับก๋วยเตี๋ยวห้าบาทก็อยู่ ซอยติวานนท์สี่สิบเอ็ดใกล้ๆกับโรงงานโตชิบ้า ถ้ามาจาก แยกปากเกร็ดนะครับกลับรถหน้าโรงงานโตชิบ้าแต่ถ้ามาจากงามวงวานถนนงามวงวานเนี่ยก็คือจะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงงานโตชิบ้า เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าประมาณ เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น จะหยุดทุกวันพุธนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนจบรายการเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องได้อะไรดีๆไปจากพี่เบนและร้านกำไรคนกรุงไปเยอะแยะเลยใช่ไหมครับผมว่านะใครที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จได้ดูจุดเริ่มต้นของพี่เบนและร้านกำไรคนกรุงในวันนี้เนี่ยคงได้แรงบันดาลใจดีๆในการดำเนินชีวิตกันต่อไปอีกเยอะเลยใช่ไหมครับและผมจะเป็นหนึ่งคนครับที่จะเชื่อมั่นในความดีและจะทำตัวให้เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงถึงแม้ผมจะเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆในสังคมนี้ก็ตามแหมผมดูหล่อขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ
ดวงดี ดวงอับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบนและร้านกำไรคนกรุงเป็นอย่างมากครับที่ให้โอกาสพ่อครัวหัวปั่นที่ได้มาสัมผัสเรื่องราวดีๆที่น่าประทับใจ
ต้องฝ่าฟัน
และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มไปกับเราทุกร้านอย่าง World Gas นะครับอย่าลืมนะครับแก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
สุดลงไม่น่าเสียใจ
วันนี้สวัสดีครับ
พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวัน
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น